ในเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ออกไปจากวัดดีกว่านะ เหตุใดแม่หญิงคนนั้นถึงได้มานั่งอยู่คนเดียวนะ นี่แม่หญิง เหตุใดท่านถึงมานั่งอยู่คนเดียวเช่นนี้ ไม่กลัวอันตรายหรือไง เจ้าเป็นผู้หญิงนะ
ข้าแค่มานั่งอยู่ที่นี่สักพักเอง เดี๋ยวสักพักข้าจะกลับ แล้วท่านชื่ออะไรล่ะ ข้าชื่อดวงแก้วนะ
เจ้าถามชื่อข้างั้นรึ ข้าชื่อเรือง และข้าก็รับราชการเป็นหมื่นด้วย เจ้าสามารถเรียกข้าว่าหมื่นเรืองได้นะ
ค่ะท่านหมื่น
ยินดีที่ได้รู้จักนะ แม่หญิงดวงแก้ว
เอ๊ะ คุยกันสักพักก็มืดแล้วเหรอเนี่ย งั้นข้าต้องขอกลับบ้านก่อนแหละ
ไปดีมาดีแหละ แม่หญิงดวงแก้ว ครั้งหน้าเราเจอกันใหม่นะ
ค่ะท่าน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ น้องต้องขอขอบคุณพี่เรืองมากๆ ที่พาน้องมาที่นี่ น้องชอบมากๆเลยเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เห็นเจ้ามีความสุข พี่ก็มีความสุขเหมือนกัน
ที่นี่สวยจัง ขอบคุณมากเลย ที่พาข้ามาที่นี่
ที่ข้าพาท่านมาที่นี่ ข้ามีอะไรจะบอกท่านน่ะ แม่หญิงดวงแก้ว
มีอะไรหรือเจ้าคะท่านพี่หมื่น
ข้ารักท่านนะ แม่หญิงดวงแก้ว
ข้าก็รักท่านเหมือนกัน
ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้รักกัน แต่ก็ยังมีอุปสรรคบางอย่าง คือ คุณหลวงน่ะขอรับ มีคนพบเห็นคุณหนูไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งขอรับ
ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร เจ้าตอบข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่แข่งของตระกูลเรานะขอรับ
ฮะ ว่าไงนะ ทำไมลูกสาวถึงไปอยู่กับคนแบบนั้นได้ล่ะ ข้าไม่น่าปล่อยเจ้าไปที่ไหนเลย นางลูกคนนี้ เกิดมาก็ไม่ได้ดั่งใจข้าซะจริงๆ
ที่มาหาข้าถึงที่นี่มีอะไรหรือ
แน่นอน มันต้องมีอยู่แล้ว ก็เพราะลูกชายเจ้านั่นแหละ
ลูกชายข้าน่ะ แล้วมันมีอะไร
อย่ามาทำเป็นขายสือ เพราะลูกชายเจ้าแหละ มาขายขนมจีบให้ลูกสาวข้า เราสัญญากันแล้วไม่ใช่หรือ ว่าสองตระกูลนี้ห้ามยุ่งเกี่ยวกัน
แต่ลูกสาวท่านน่ะ ใจง่ายเองไม่ใช่หรือ
แต่ท่านต้องสั่งให้ลูกชายท่านมาอย่ามายุ่งกับลูกสาวข้าเด็ดขาด
ก็ได้ งั้นข้าจะสั่งให้ลูกชายข้าไม่ต้องไปยุ่งกับลูกสาวเจ้า
เออ ดีมาก พูดด้วยดีแบบนี้ก็จบ
ที่พ่อมายืนรอลูกเช่นนี้ มีอะไรหรือเจ้าคะท่านพ่อ
<laughs> มีสิ ลูกจำอะไรได้หรือเปล่า ว่าลูกน่ะ ไปทำงามหน้าไว้ที่ไหน มีคนมาบอกพ่อว่าลูกออกไปกับผู้ชาย ลูกทำอะไรลงไป แล้วพ่อจะเอาหน้าไว้ที่ไหน
เปล่านะคะท่านพ่อ ลูกไม่ทำอะไรเกินเลยจริงๆ เขาคนนั้นเป็นคนดีนะคะท่านพ่อ
มันจะเป็นคนดีได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นคู่แข่งของตระกูลเรา
ไม่จริงใช่ไหมคะท่านพ่อ
มันเป็นเรื่องจริง ต่อไปนี้พ่อจะให้ลูกอยู่ที่บ้าน และห้ามไปยุ่งกับผู้ชายคนนั้นอีก
ไม่นะท่านพ่อ แต่ลูกรักเขา
พวกบ่าวเอาลูกสาวข้าไปไว้ในห้องเดี๋ยวนี้
ปล่อยข้านะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ปล่อยข้านะ
ดีมาก พวกบ่าวรับใช้ต้องอย่างนั้นแหละ เอามันเข้าไปในห้องแล้วไม่ต้องให้มันออกมา
ท่านพ่อได้โปรดเถอะ ปล่อยข้าไปเถิดท่านพ่อ ปล่อยข้าไปเถิด ทำไมกัน ทำไมกัน เราถึงต้องเป็นรักกับคนที่เรารักไม่ได้ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสมหวังด้วยเถิด
ท่านพ่อ ท่านพ่อ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ขังข้าไว้ในห้องทำไม ท่านพ่อปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ นี่เจ้ายังมีหน้ามาถามอีก ใครสั่งให้เจ้าไปจีบลูกสาวของศัตรู ท่านพ่อ แต่ข้ารักนาง ถึงจะรักกันยังไงพ่อก็ไม่ยอม ยังไงเจ้าจะต้องแต่งงาน ไม่นะ ท่านพ่อ ข้ายอมไม่ได้ที่จะแต่งงานกับคนที่ข้าไม่ได้รัก ถึงเจ้าจะไม่ยอม แต่เจ้าก็ต้องทำ ถ้าชาตินี้ข้ากับนางรักกันไม่ได้ ขอให้ชาติหน้าข้ารักกับนางได้ด้วยเถิด และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ถูกบังคับแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รัก เอ๊ะ นี่เราฝันอะไรแปลกๆแล้วเหรอเนี่ย ทำไมคนในฝันถึงหน้าเหมือนเราขนาดนี้ และผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ล่ะ เข้ามาได้เลย เอ๊ะ ทำไมคุณถึงหน้าเหมือนคนในฝันขนาดนี้ล่ะ
คนในฝันอะไรกันเหรอคะบอส นี่มันมุกจีบสาวหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าเลย คุณหน้าเหมือนคนในฝันของผมจริงๆ แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
ฉันชื่อดวงแก้วค่ะ แม่บอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทย ชื่อดวงแก้ว แม่ก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งให้ฉันค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณดวงแก้ว
ฉันก็เหมือนกันค่ะ แปลกจังเลยนะคะ ฉันเพิ่งเจอคุณครั้งแรก ก็รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน
ผมก็เหมือนกันครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ต้องขอขอบคุณบ้านเรือนไทยสวยๆจากช่องนี้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย